สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมก็จะมีควันหลงหลังศึกวอลเลย์บอล VTV Binh Dien Cup ที่ประเทศ Vietnam ที่นักตบสาวรุ่นเยาว์ของไทยไปทำผลงานสะเทือน Vietnam มาฝากกัน กับความคิดเห็นของแฟนลูกยางชาว Vietnam หลังเกมประเดิมสนามในกรุ๊ป บี ของทีมชาติไทยชุด U ยี่สิบ ที่สามารถสร้างผลงานอันยอดเยี่ยมช็อกแฟนวอลเลย์บอลเจ้าถิ่นเมื่อสามารถเอาชนะทีมแกร่งอย่างสโมสรทองถิ่นที่เต็มไปด้วยผู้เล่นทีมชาติ Vietnam ชุดใหญ่ได้แบบสุดมัน สามต่อสอง เซต ซึ่งจากผลการแข่งขันที่ออกมาแบบพลิกความคาดหมายแบบนี้ แฟนๆชาว Vietnam เขาจะมีความรู้สึกหลังเกมนัดนี้อย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราลองไปฟังบางความคิดเห็นของพวกเขากันดูครับ โดยแฟน Vietnam คนแรกนั้นได้มาบ่นว่า แพ้ให้กับหลานรุ่น ยู ยี่สิบ ที่ผู้เล่นส่วนใหญ่อายุแค่ สิบแปด สิบเก้า มันน่าขายหน้า ผู้เล่นของเราลงไปสนามอย่างกับไปแฟชั่นโชว์ของกีฬา ส่วนคนต่อมาก็มาตัดพ้อว่า ทองทินนั้นเคยเป็นทีมวอลเลย์บอลที่แข็งแกร่ง แต่ว่าแพ้ให้กับ ยู ยี่สิบ ของไทยแบบนี้ มันน่าเศร้ามากสำหรับทองทิน ที่คอมเมนต์ต่อมาก็มากล่าวด้วยความผิดหวังด้วยว่า มันน่าเศร้ามาก ทีมวอลเลย์บอลที่แข็งแกร่งที่มีผู้เล่นทีมชาติ Vietnam หลายคน แต่ว่าแพ้ให้กับทีมวอลเลย์บอลระดับเยาวชน ซึ่งก็คล้ายกันกับคนต่อมาที่มาตำหนิความพ่ายแพ้ของทีมทองทินในแมตช์นี้ว่า มีผู้เล่นทีมชาติหลายคน แถมยังมีผู้เล่นชาวต่างชาติด้วย นี่มันช่างน่าอับอาย ซึ่งผู้เล่นต่างชาติที่เขาได้กล่าวถึงและได้ลงเป็นผู้เล่นตัวหลักของทีมทองทินในแมตช์นี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ คือวัชริยานวลแจ่มที่ import จากประเทศไทยของเรานั่นเองครับ ส่วนแฟนลูกยางในลำดับต่อมานี่ก็เป็นอีกหนึ่งชาว Vietnam ที่ได้มาบ่นในความพ่ายแพ้ของทีมทองทินในครั้งนี้ว่า มีผู้เล่นทีมชาติ Vietnam ห้าคน แต่ยังแพ้กับเด็ก ยู ยี่สิบ แบบนี้ฝันที่ทีมชาติ Vietnam จะเปลี่ยนสีของเหรียญรางวัลมันยังคงอยู่ห่างไกล ซึ่งเหรียญรางวัลที่เขาพูดถึงเนี่ยก็คือเหรียญเงินที่จะเปลี่ยนเป็นเหรียญทองในซีเกมนั่นเองครับ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มองถึงผลลัพธ์ที่ออกมาของแมตช์นี้ว่า ถ้ามันเป็นการเจอกับสโมสรไทยแล้วแพ้แบบนี้มันก็ไม่มีอะไรที่ต้องกังวล แต่นี่มันเป็นการแพ้กับทีมเด็ก ถ้าไม่รู้สึกละอายใจ คนคนนั้นก็คือจี้เพียว โดยจี้เพียวที่เขาได้นำมาเปรียบเลยเนี่ยก็ไม่ต้องงงนะครับ เพราะผมก็ไม่รู้จักเหมือนกัน แต่จากที่ไปหาข้อมูลมาเนี่ยเป็นตัวละครหนึ่งของวรรณกรรมชื่อดังของประเทศ Vietnam ส่วนแฟนชาว Vietnam ในลำดับต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์ไปถึงกุนซือของทองทินหลังผลการแข่งขันในเกมแมตช์นี้ว่า นี่มันน่าขายหน้ามาก มินซุงควรที่จะลาออกในทันทีหลังจากเกมนี้ ที่คนต่อมาก็ได้มองด้วยว่า คุณผู้จัดการทีมโปรดลาออกซะ แพ้ให้กับทีมวอลเลย์บอล ยู ยี่สิบ ในขณะที่คนต่อมานี่ก็มาคอมเมนต์ด้วยความไม่พอใจด้วยว่า โค้ชเนี่ยดูเหมือนติดยา ผู้เล่นก็เหมือนไม่มีจิตวิญญาณ แพ้ผู้เล่นรุ่น ยู ยี่สิบ มันน่าเบื่อ ส่วนคนต่อมาที่ได้มากล่าวชื่นชมมาถึงเด็กไทยของเราว่า พูดตรงๆนะว่าผู้เล่นทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบ เล่นกันได้ดีกว่า พวกเขาเล่นเกมรับกันได้ดี เกมรุกดี และก็มีความมั่นใจมาก ที่คนต่อมาก็ได้กล่าวด้วยว่า ทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบ เล่นกันได้ดีมากนะ พวกเธอยังคงเด็กแต่ว่าเล่นกันได้เก่งจริงๆ แค่ ยี่สิบ ปี แต่การตีสามเมตรจากแดนหลังนั้นยอดเยี่ยมเลย เช่นเดียวกับชาวเวียดนามคนต่อมาที่ก็คอมเมนต์ว่า ยู ยี่สิบ ของไทยเล่นดีมาก ตีบอลได้ดี และก็เข้าตีได้อย่างรวดเร็ว ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มีมุมมองถึงทีมไทยชุดนี้ว่า สไตล์การเล่นของไทย ยู ยี่สิบ นะดีมาก มีความมั่นใจและก็ความกล้าหาญเด็ดขาดมาก ที่คนต่อมาก็ได้มีความคิดเห็นด้วยว่า ดูที่การเล่นของทีม ยู ยี่สิบ ของไทยแล้วเล่นกันได้เก่งมาก นี่มันเป็นการพิสูจน์ว่าพวกเขาลงทุนในวอลเลย์บอลหญิงกันได้ดีมาก ส่วนคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์กึ่งเปรียบเทียบคุณภาพของวอลเลย์บอลหญิงไทยกับของเวียดนามว่า วอลเลย์บอลหญิงของไทยเนี่ยมันช่างแตกต่าง อายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี แต่พวกเขาเล่นได้เป็นผู้ใหญ่มาก ที่เกี่ยวกับเรื่องนี้คนต่อมาก็ได้มาตัดพ้อต่อไปว่า ระดับของวอลเลย์บอลเวียดนามและไทยเนี่ยมันแตกต่างกันมากเลย ซึ่งคนต่อมาก็ได้มองต่อไปว่า ในประเทศไทยเนี่ยพวกเขามีรากฐานที่ดีจากทีมระดับเยาวชน มันยืนยันจากความกล้าหาญที่พวกเขาเผชิญหน้ากับผู้เล่นทีมชาติเวียดนามมากมายของท้องถิ่น ที่จากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มีมุมมองว่า การฝึกซ้อมของไทยนั้นมันยอดเยี่ยมมาก นักกีฬา ยู ยี่สิบ แต่พวกเขามีร่างกายที่มันแข็งแกร่งกว่าผู้เล่นทีมชาติเวียดนาม ซึ่งคอมเมนต์ต่อมาจึงได้มากล่าวเสนอแนะว่า เวียดนามเนี่ยจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้แนวทางการฝึกอบรมเยาวชนของประเทศไทย ส่วนแฟนเวียดนามคนต่อมานี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ได้มาชื่นชมทีมชาติไทยชุดนี้ว่า ทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบ นั้นมีเทคนิคที่ดี เล่นบอลกันอย่างชาญฉลาด ถ้ามันมีการจ่ายบอลที่แย่ๆบ้าง ผู้เล่น ยู ยี่สิบ ก็ยังสามารถทำแต้มได้ด้วยการเล่นอย่างเบาๆ ส่วนแฟนเวียดนามคนต่อมานี่ได้มีมุมมองต่อชัยชนะอันพลิกล็อกของเด็กไทยของเราในแมตช์นี้ว่า ถ้าทีมระดับ ยู ยี่สิบ เล่นได้ขนาดนี้มันก็เหมาะสมกับชัยชนะแล้วล่ะ ตัวเซตและเบอร์ สิบเอ็ด กับเบอร์ สิบสอง ของพวกเขานั้นเก่งมาก เล่นกันได้ทรงพลังมาก ส่วนทีมทองทินนั้นไม่อยากที่จะพูดถึงเลย มีทีมชาติตั้งหลายคน แต่ว่าบอลแรกนั้นน่าเบื่อมาก ซึ่งคนต่อมาก็ได้มากล่าวถึงหนึ่งในผู้เล่นไทยอย่างวริศลาด้วยว่า สาวที่สวมเสื้อหมายเลข สิบสอง ของไทยนั้นน่าทึ่งมาก ส่วนความคิดเห็นต่อมานี่ได้มากล่าวด้วยความกังวลใจว่า แบบนี้ถ้าทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบ ต้องเจอกับทีมชาติเวียดนามชุด ยู ยี่สิบ มันจะแค่ไหนกันเนี่ย ซึ่งก็มีคนต่อมาที่ได้มาตอบกลับว่า ฉันเดาว่ามันจะเป็น สามต่อศูนย์ เซตสำหรับทีม U ยี่สิบ ของไทย ทีม U ยี่สิบ ของเวียดนามคงจะไม่ได้สักเซต ในขณะที่คนต่อมาก็ได้มองถึงเรื่องนี้ด้วยว่า ทีม U ยี่สิบ ของไทยพบ U ยี่สิบ ของเวียดนาม ทีมชาติเวียดนามอาจได้ไม่ถึง สิบ แต้ม ที่จากตรงนี้ก็ได้มีคนต่อมาที่ได้มาคอมเมนต์แสดงความคาดหวังว่า ฉันก็หวังว่าทีมชาติเวียดนามชุด U ยี่สิบ จะมีการลงทุนในการฝึกซ้อมที่มันเป็นระบบกันมากขึ้น แต่ว่าเมื่อลองมองดูผลงานของทีมชาติไทยชุด U ยี่สิบ แล้ว มันยังมีหนทางอีกยาวไกลเลยกว่าที่เราจะสามารถเอาชนะพวกเขาได้ มาที่แฟนลูกยางชาวเวียดนามคนต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายในคลิปนี้ที่ได้มาแสดงมุมมองเชิงเสนอแนะหลังความพ่ายแพ้ของทีมทองทินต่อทีมชาติชุดเยาวชนของไทยในครั้งนี้ว่า เราไม่ควรที่จะเชิญทีมเยาวชนแบบนี้มาแข่งขันอีกต่อไป ถ้าผู้เล่นเวียดนามไม่สามารถเล่นด้วยสภาพจิตใจที่ดีได้ เพราะเมื่อคุณชนะคุณจะสามารถคุยได้ แต่ถ้าคุณแพ้คุณจะต้องอับอายขายหน้า ควรเชิญสโมสรเกาหลีญี่ปุ่นจีนจะดีกว่า ครับทั้งหมดนั้นก็เป็นมุมมองความคิดเห็นส่วนหนึ่งของแฟนลูกยางชาวเวียดนาม หลังเกมสุดพลิกล็อกสะเทือนวงการลูกยางเหงียนที่ทัพวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยชุด U ยี่สิบ สามารถล้มสโมสรระดับชั้นนำของประเทศเวียดนามได้แบบสุดเซอร์ไพรส์ที่ผมได้เก็บรวบรวมมาฝากกันเป็นควันหลงหลังเกมกันในคลิปนี้ ซึ่งถ้ามีความขาดตกบกพร่องในการแปลณตรงส่วนใดแอดมินเองก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับ โดยในส่วนของโปรแกรมการแข่งขันในแมตช์ต่อไปเนี่ยทีม U ยี่สิบ ของไทยจะลงสนามเจอกับทีมแกร่งอย่างนินบินในช่วงเย็นวันจันทร์ที่ สิบสาม พฤษภาคมเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ก็มารอลุ้นเด็กไทยของเราให้สามารถสร้างเซอร์ไพรส์กันได้อีกสักครั้งหนึ่งครับ แต่สำหรับในคลิปนี้แอดมินเองก็คงจะต้องขอลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ